ตานี้
ก็เดินไปเข้าฮอสอยู่ดี
นี่
ไม่ได้กินสามนะไม่ได้กินสามยัง
เขาหนึ่ง ตา
ฮะ
ไงก็ไม่ได้กิน
กินเนี่ย
เออมันสองทางนี้เนี่ย
กินเนี่ยกินเนี่ยเขาหลบยังไงวะ
เออ เขาอูดอย่างเดียว
อุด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 
เนี่ย
เอาแล้วเราก็มานี่
เออตายสองอย่างเดียว
เข้ามุมไปเข้ามุมไป
เอามุมไป
ไปสนใจทำไมล่ะ หมากเดินเยอะแยะ
เราก็เดินนี่
ไม่ให้กินแล้วเขากินได้ไหม
ก็ได้
อุดอยู่ดีไม่ให้กิน
เอาเลย
ใครเขาจะไปให้แกกิน
เอากินดิ
เอาไหม
เอาให้กิน
เอา
ให้กินเลยนะแล้วเข้าฮอตเลย
เอาไปลอง เอากินสองเลยเดี๋ยว
กินสองเลย
เฮ้ยไม่ต้องมึงจะไปซีเรียส
ก็กินตัวเดียว
กิน กินไปดิ กินไปดิ
กิน
เออแล้วก็กินตัวนี้อีก
กินมา
ให้กินสองเรากินสองเฮ้ยกิน
กินอีก
กินมา
สาม
กินอีก
กินสามกินสาม
กินไปกินไปกินไป
กิน
กินอีก
กินอีก
นี่ฮอต
กินไม่เป็นละคราวนี้กินไม่เป็นละ
กินไปไม่ใช่ ไอ้อันนี้สีเขียวนี่อย่ามั่ว
ฮอต
นี่ฮอต
ฮะ
เดี๋ยวดูลงกินมั่ง
กินไม่เป็นละคราวนี้กิน
ฮะ
ลง
ไม่เป็นละ
อิ่มหรือยัง
หายกันอิ่มหรือยัง
เราอิ่มได้แล้ว
เราอิ่ม